Hello everyone เป็นยังไงบ้างจ๊ะ สบายดีไหม วันนี้ปอนก็มีบทความดีๆเช่นเคยที่ปอนใช้ในชีวิตประจำวัน เผื่อว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปปรับใช้ได้บ้างนะจ๊ะ แค่ทำสิ่งนี้สุขเลยทันที สิ่งนั้นก็คือการเปลี่ยนมุมมองความคิด หลายต่อหลายคนผูกติดตัวเองไว้กับอดีต ผูกติดตัวเองไว้กับความรู้สึกนึกคิด ติดอยู่กับความเสียใจ แค้นใจ ทุกข์กับสถานการณ์กับผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิต แล้วทำให้เกิดความรู้สึกผิดหวังเสียใจในเรื่องนั้นๆ ปอนอยากจะให้ทุกคนลองปรับมุมมองความคิดกับสถานการณ์กับผู้คนเหล่านั้น แค่เพียงเพื่อนๆพลิกมุมมองความคิดมาเป็นว่า อ๋อ ขอบคุณสถานการณ์ความผิดพลาด ขอบคุณผู้คนที่เข้ามาทำให้เรารู้ว่า อืม เราอาจจะเคยมีจุดด้อยจุดอ่อนตรงนั้น สถานการณ์ความผิดพลาดนั้นจึงเกิดขึ้น เข้ามาสอนให้เราได้เรียนรู้ได้เข้าใจในการจัดการกับสถานการณ์นั้นๆ ตามความสามารถและตามความรู้ ตาม knowledge ของเราณสถานการณ์นั้น เมื่อเราผ่านมันมาได้แล้ว เราจะได้มองเห็นภาพของชีวิตชัดขึ้น เก่งขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น แกร่งขึ้น จากทุกๆเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ให้เราได้ทำบททดสอบ ให้เราได้จดจำ และขอบคุณกับทุกๆเรื่องราว หากไม่เคยเจ็บ ไม่เคยผิดพลาด เราก็จะขาดการเรียนรู้ และพลาดโอกาสที่จะเป็นบุคคลที่แกร่งขึ้น เป็นบุคคลในเวอร์ชันที่ดีขึ้น ล้วนแล้วต้องอาศัยจากทุกๆประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา เปรียบดั่งคำในประโยคของโฆษณาผงซักฟอกชื่อดังตัวหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า ยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ จริงไหมล่ะจ๊ะทุกคน เห็นด้วยกับปอนไหม Love you all นะ Everything is going to be alright. Everything happen for a reason. God bless you abundantly นะจ๊ะ everyone. Love you all again นะ Amen.